เอาละครับ2 นาทีตามคำสัญญาก็คือเรื่องของพรรค รวมไทยสร้างชาติ คือตอนนี้เนี่ย ประการแรกรวมไทยสร้างชาตินะครับด้วยความเคารพโดนด่าเละเหมือนกันนะครับ เขากำลังรบเขมรทำศึกเขมรอยู่นะครับจู่ๆไปทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีให้ปรับครม.แล้วบอกว่า รัฐมนตรีของพรรคตัวเองนี่ไม่มีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติยังขาดความรู้ความสามารถ ในการบริหารงาน รวมถึงการผลักดันนโยบายและการสร้างผลงานของรัฐมนตรี นะ ผมก็ต้องพูดตรงไปตรงมาสักนิดหนึ่งจริงๆก็รู้จักคุณสุชาติชมกลิ่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ สุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็ลงชื่อเป็นชื่อแรกเลย นะ คือถ้าเขียนข้อความอย่างนี้เท่ากับคุณสุชาติเนี่ยก็ วิพากษ์วิจารณ์หรือด่าตัวเองด้วยนะครับผมคิดว่า อาจจะอะไรครับมันก็ดูย้อนแย้งกัน นะ อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากยื่นไปแล้ว แล้วก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์เอ้ยเขากำลัง รบรันพันตัวกับเขมรอยู่ แล้วมา เปิดศึกปรับครม.กันอย่างนี้นี่นะฮะ ก็ทำให้เสียรังวัดไป ไม่จำเพาะรัฐบาลไม่จำเพาะพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ พรรคอื่นก็เถอะท่านนายกเองก็เถอะ นะ ยังแสดง แบะท่าแล้วว่าจะปรับครม.กันโน่นนี่นั่นนะ คุณอนุทินก็เจอไฟบังคับต้องพูดเหมือนกัน ไม่พูดก็จะเสียเหลี่ยมเสียฟอร์ม กลับจากสวิตเมื่อ3 วันที่แล้ว ก็บอกว่า ไม่มีการบอกกล่าวเลยว่าจะเอาเก้าอี้มหาดไทยไป เอาเลี้ยวกลับมาที่รวมไทยสร้างชาติ ตอนนี้ก็เกิดปัญหาว่ามี คนแถลงการ นะ ก็คือสสชุมพรสสชุมพร นำโดยคุณ นะ คุณอะไรนะสสเขตชุมพรนะครับนำโดยคุณวิชัย สุดสวัสดิ์ได้โพสต์ใน Facebook บอกว่าที่ไปปรากฏ3รายชื่อ ในจดหมายเนี่ยนะฮะ เขาบอกไม่จริงเขาไม่เคยเซ็นนะ แล้วคุณขิงเอกนัฏก็ให้สัมภาษณ์วันนี้ หลายรายการ ก็บอกว่าเนี่ยมันก็เกิดความจริงอย่างนี้ แล้วก็ท้าชกไม่ใช่ท้าชกท้าคุณสุชาติดีเบตกันนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรประมาณเนี้ย มันก็เป็นศึกในพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่ถ้าจะพูดกันแบบไม่ต้องอธิบายความกันตอน เพิ่มเติมแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือ รอยร้าวมันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วกลุ่มที่จะแยกตัวนั้นมี เป็นจริง อาจจะไม่ถึง21คนนี้ แต่ผมเชื่อว่า21คนนี้รับรู้รับทราบเป็นอย่างดี นะ ว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้น ว่า ในการปรับครม.ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ นะฮะ ก็จะมีการ ถึงแม้ยังไม่ถูกขับไล่ยังแยกพรรคกันไม่ได้แต่ก็จะแยกตัว อยู่กันคนละมุ้ง แล้วถ้าเป็นไปได้คือ แบ่งเก้าอี้กันด้วย หรือถ้าเกมมันบานปลายขยายวงนะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ ก็อาจจะถูก เคลียร์ ถูกกดดันให้ออกเป็นฝ่ายค้านก็ได้ การเมืองมันไม่แน่นะครับ ผมจะพูดตรงๆนะ ทั้งหลายทั้งปวงก็อยากจะแม่ เรียกร้องให้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคออกมาพูดอะไรหน่อย จริงๆไม่ควรจะปล่อยให้เหตุการณ์นี้มันบานปลายมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะตำหนิ ท้วงติงคุณพีรพันธ์ก็ตำหนิตรงนี้แหละครับท้วงติง ไม่น่าจะปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเลย เพราะ FC ของพรรคมันเสียอกเสียใจนะครับ ว่าทำไมพรรคที่เป็นหนึ่งในความหวังมันเกิดภาพอย่างนี้ขึ้นมานะ แล้วทำไมคนหนุ่มคนสาวหลายคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อเป็นอย่างดีนี่ ทำไมไม่ช่วยกัน ประคับประคองหรือ หักคอคนพีรพันธ์มาล้อมวงคุยกัน นี่ใช้ภาษาชาวบ้านนะครับ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์เนี่ยถ้าจะฟันธงก็คือ มันน่าจะสายเกินเยียวยาแล้ว แยกวงแยกทางกันแน่นอน แต่ใครจะได้ใครจะเสีย หรือถึงขั้น จะต้องมีคนไปเป็นฝ่ายค้านไหมผมก็ไม่รู้ เพราะกลุ่มทุนที่สนับสนุนนั้นนี่ เขาก็เดินหน้าเต็มที่นะครับสสเหล่านี้นี่ด้วยความเคารพ ไม่มีแรงที่จะเดินเองทั้งหมดหรอกครับ มันต้องมีลมใต้ปีก นะมันต้องมี อะไรต่อมีอะไรหนุนอยู่ข้างหลัง เสบียงกลัง ที่แน่นหนาแน่นหนักนะ เพราะมันรบกันแล้วตอนนี้ ก็ได้แต่รอปาฏิหาริย์นะครับ ให้เกิดความสามัคคีกันถึงแม้จะยากเต็มที